กราบสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิมาที่วัดศรีวารีน้อย ตั้งอยู่ที่ ตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มื้อนี้ไปสอง สิมาสองอย่างก็คือ มาหาไอ้ไข่วัดเจดีย์ ไอ้ไข่ แล้วก็ ถูแม่ตะเคียนนี่ครับ วัดนี้องค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เพิ่นบอกว่าศักดิ์สิทธิ์หลาย ก็เลยมา มานี่มีคนบอกมานะครับ เพิ่นว่าเพิ่นถูกรางวัลที่สี่ สามใบ เพิ่นบอกผมมานะผมก็เลยมา ผู้ใดมีหม่องใดเด็ดหม่องใดดังบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ทุกที่ ล็อกรถคู่ใจก่อน บินเดียวครับมื้อนี้บินเดียว เบิ่งครับ ให้ชมรอบๆบริเวณวัดก่อนนี่ วัดนี้ใหญ่นะครับผม มีทั้งแม่ตะเคียนแล้วก็ ไอ้ไข่เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งไอ้ไข่อยู่หม่องหลวงพ่อโตนี่หรอครับผมเอ้ยหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดองค์นี้ เพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์หลาย เพิ่นว่านะบ่แม่นผมว่า ผมก็เลยสิมาเบิ่ง เพิ่นว่ามาจับนี่มีแนวดลใจให้เพิ่นถึกรางวัลที่สี่สามใบเลย ตามผมเข้าไปลงนะนะครับ แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนเปรี้ยงๆตากแดดจนหน้าดำปี้ๆก็เพราะหยังที่ผมสิอธิษฐานนะ ก็เพราะอยากให้พี่น้องถูกหวย มีเงินมีทองนั่นแหละครับ ไปสู่หม่องเลาะสู่มือ นี่ตอนนี้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนตอนเนี้ย เห็นบ่เห็นหลวงปู่ทวดบ่ครับ ชมบารมีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ครับผม นี่ล่ะไอ้ไข่ สิไปจับ หมายเลขให้เบิ่งไอ้ไข่ก็อยู่ใต้ ใต้หลวงปู่ทวดนี่แหละครับผม เห็นบ่บุ มื้อนี้ผมผมสิมาบรรยากาศคนหน่อยๆแน่จักหน่อย มาคนหลายก็อยากอายเนาะครับผมเว้าผู้เดียวคือผีบ้านี่ นี่ สิไปไสดีสิไป เบิ่งแม่ตะเคียนก่อนบ่ สิไปถูแม่ตะเคียนก่อนเนาะ มีผู้ใดถูให้มาผู้เดียวจั่งใดล่ะบาดนี้ ถูเองให้เบิ่งเอาเบิ่ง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 ไปนำกัน โอ้ยเว้าก็ติดอ่างเนาะ นี่ครับ แม่ตะเคียนก็อยู่นี่ล่ะ วัดงามอยู่เด้ วัดงามอยู่ สิพาไปถูแม่ตะเคียนนำกัน เดี๋ยวก่อนจะถูผมจะกวาดก่อน เดี๋ยวขอกวาดขอกวาดก่อนเด้อครับ แล้วก็อธิษฐานให้พี่ให้น้อง ขอให้คลิปผมถูกขอให้ พี่น้องสิได้บ่ หนีปลาจากผมเนาะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหาไม้กวาดก่อน ได้แล้วไม้กวาด เดี๋ยวขอกวาดแม่ตะเคียนก่อนเด้อ เพื่อเพิ่นสิให้โชคให้หมานเนาะ โอ้ แสดงว่าบ่มีอีหยังตัวนี้ บ่มีคนมาเลย ขี้นกเต็มเลย สาธุแม่ตะเคียนเลย ขอกวาดก่อนเด้อครับ สาธุ ดันโดนมาที่ศีรษะจระเข้ นะครับ กวาดก่อน เพื่อเห็นตัวแดงๆเด้พี่น้องเฮ็ดจั่งใด พี่น้องก็สิได้มีเงินมีทองเนาะครับเนาะ กวาดเสร็จแล้ว มื้อนี้บุกเดียว บุกเดียวมาที่ สมุทรปราการศีรษะจระเข้ใหญ่ ส่องแม่ตะเคียน ให้เบิ่งนำกันนะพี่น้องเด้อ แป้งก็บ่ได้เตรียมมาโอ้ย นี่ครับเพิ่นว่าถึงรางวัลที่สี่ สามใบเนี่ย แป้งเก่านี่ละ สาธุแม่ตะเคียนเอ้ย ถือว่าลูกมาขอบนก็แล้วกัน ขอให้ ขอให้ถูกเนี่ยบ่เอาหลายดอก เอาสามตัว ฝากพี่ฝากน้องจังไดก็มาคือเก่า คันถูกนะครับผม คันพี่น้องถูกนะผมบ่ถูกบ่เป็นหยัง นั่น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  นั่นนั่น นี่ นี่ครับ ผมถือถูด้วยมือซ้ายเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้อง นี่พี่น้อง อุ้ย เป็นอย่างน้องบ่าวที่เนี่ย นี่ จริงๆเลยนี่นี่จริงๆเลยนี่ใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลยบ่โกหก นี่ อหย่างน้อที่นี่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งดีๆก่อนโอ้ แว่นก็บ่ได้ใส่มา แม่ตะเคียนเอ้ย นี่นี่ บอกพี่น้องทั้งบ้านเบิ่งแน่เนี่ย นี่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย บ่ตัวครับเนี่ย เนี่ยเบิ่งเอา เนี่ยพี่น้องอุ้ย แม่ตะเคียนครับ อือหือขนลุกเลยนี่ จริงๆ จริงๆ ผมเห็นจริงๆนี่นี่ ผมซี้เลยนี่ แม่ตะเคียนเอ้ย ให้ บอกพี่น้องทั้งบ้านถึกเนี่ยเด้อบอกพ่อลุงแม่ป้าพี่ป้าน้าอา เอาอาป้าลุงเพิ่นให้ถึกแหน่พี่น้องจักเทื่อแหน่ เพิ่นสิได้มีเงินมีทอง บุกเดียวมาครับผม เดี๋ยวผมถูให้ดีๆให้เบิ่งน้ำกันเนาะครับ บ่ต้องเชื่อผมแต่ว่าผมเห็นผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว บ่ต้องเชื่อผม เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เนี่ยเนี่ย จากตาผมนะ ผมเห็นเป็นสิบเจ็ด เห็นเป็นหนึ่งเจ็ดเนี่ย ผมซี้เลยนี่ หนึ่งเจ็ด แบบรูปมาทางนี้แบบเป็น เอารูปมาอีกก่อนนะ นั่น เนี่ยผมเห็นเป็นสิบเจ็ดเนี่ยเนี่ยหนึ่งนี่เจ็ดเนี่ย หลังจากปัดกวาดแล้วลูกที่ ซื้อชุดมาถวายเด้อแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนแห่งวัดศรีวลีน้อยนะครับ เห็นแดงๆขึ้นได้ไหม ตายติดได้ไหม เนี่ย หนึ่งเจ็ด แล้วก็คล้ายๆแปด เอาเอาหนึ่งแปดน้ำ รูปกับบันนี้ครับผม บ่มีผู้ใดมาเขียนไว้ดอกเนี่ย บ่ตัวครับ พี่น้องเห็นยังไงเนี่ย มองนี้วัดนี้ศักดิ์สิทธิ์เด้อครับบ่ใหญ่พร้อม หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดผมเห็นเด้อ เบิ่งเอาผมเห็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด แต่แต่วินอัน ดวงคนบ่คือกันนะครับผม เบิ่งเอา อย่าเชื่อผมครับผมแต่ว่าผมเห็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดผมที่ซื้ออยู่ เอาต่อไปเอาซ้ำนี่แหล้วนะครับอันเดี๋ยวสิไปจับไข่ก่อนจับไข่ ว่าไอ้ไข่ที่ให้ตัวใด ปะไปจับไข่ ไปครับไปต่อไปต่อที่ ไอ้ไข่มาดูที่ไอ้ไข่งวดนี้ไอ้ไข่จะให้อะไรไอ้ไข่อยู่ซึ่งอยู่ใต้หลวงปู่ทวดอ่ะ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับองค์หลวงปู่ทวดนี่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 องค์หลวงปู่ทวดอยู่ตรงนี้อยู่ปึ๊บ นี่ ไอ้ไข่ที่อยู่นี่ไอ้ไข่ที่อยู่ใต้นี่ครับ ไป ไปน้ำกันพี่น้องไปรุ่น รุ่นไอ้ไข่น้ำ แม่ตะเคียนเพิ่น ผมเห็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเด้อ หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปด บอกตามที่เห็นนี่ครับ บ่ได้เสแสร้งแกล้งบอก จริงๆ ดูดูขอให้ไข่ดีกว่า บุกเดียวอู้อู้มีคนอยู่ตัวนี้ เกือบหลายอยู่ นี่ครับ นี่ครับไอ้ไข่ โอ้แสดงว่าเพิ่นถือดินี่เพิ่นเอาไข่มาบนนี่ นี่มีคนบอกผมมานี่ เดี๋ยวไหว้พระก่อน ไหว้พระจะเข้าก่อน ได้เรียบร้อยแล้ว อธิษฐาน หนึ่งศูนย์ จากไหว้แล้วทำบุญแล้ว จกไหเจ้าไข่จกไหไข่ต่อ ดูที่ไข่จะให้เลขอะไร นี่นะ บูชาไข่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมาจก จกไหก้อนบาทเนี่ย โอ้ยเนื่องจากมาผู้เดียวจะไม่ยากให้ จกให้เห็นเห็นนี่แหละ จกเต็ม จุบ จกเลย นี่ ให้เบิ่งข้างในให้เบิ่งข้างใน เห็นบ่ครับเลขเป็นร้อย นี่ไข่ เดี๋ยวผมสิบ่เบิ่ง สิบ่เบิ่ง แล้วก็สิคน อืม เรียกหยังล่ะบาดนี้ เลขแปดแม่นบ่ แม่นเลขแปดบ่เนี่ย นั่นแม่ตะเคียนก็ให้หนึ่งแปด จับเจ้าไข่ได้แปด เลขแปดนะแบบนี้ อ่ะเลขแปด อันต่อไปอันแรกเลขแปด อืม โอ้ย เลขเก้า ต่อไป โอ้ย ว่าจังซั่น
เช่าพระที่ไหนครับเนี่ยเช่าเหรียญ
ไม่รู้ครับ
ไม่ไม่มีเหรอครับ ไม่มี ไม่มีไม่มีเหรียญ
เลขหก แปดเก้าหก เอา จับจังใดก็จังสั้นละ เก็บได้แปดเก้าหก แม่ตะเคียน หนึ่งแปด กับหนึ่งเจ็ด ก็จะกราบลาพี่น้องด้วยด้วย ซ้ำนี้ก่อน โอ้แดดฮ้อน แดดฮ้อน ก็ดีลาพี่ลาน้องแล้วเด้อครับผม เอาไว้เจอกันในที่ต่อต่อต่อไป พี่น้อง พี่น้องทั้งใด มีหม่องใดดีๆเด็ดๆก็บอกผมนะครับผมผมที่ไป ให้แต่ว่า อุดร มหาสารคามบ่ไหวครับผม ไกลโพด เป็นห่วงลูกกับหลาน บ่มีผู้อยู่นำนะครับ ให้เบิ่งรอบวัดโอ้จะแม่นนั่นใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลหลายวัดนี่ สุดยอดอีหลี ไปไกลหลายก็ไปบ่ไหวนะเป็นห่วงลูกหลานเรียนหนังสือเนาะครับ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ แต่มื้อนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันไหมนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ ที่ไหนดีที่ไหนดังที่ไหนปังผมจะไป